นะครับเอาซื้อมาก่อนเนาะถือว่ามีตัวแทนอยู่ดอก หลานน้องหญิงเราได้รับสาว เอาไปเศร้าในคุณพ่อธวัชชัยนะครับ ในวันสำคัญเป็นหมอนัดพอดี นะครับด้วยสุขภาพร่างกายพ่อไปก็บ่ได้เป็นการนัดใหญ่ทั้งคุณหมอคุณพ่อธวัชชัยพระเลิศ อาจจะภาพของกฐินเท่าแต่ว่าคุณแม่ลำจวนก็อยู่อยู่ดอกเนาะมาใส่บาตรอยู่ สามหมื่นบาทนะครับ พร้อมกันนั้นก็ เป็น ไตรเอกนะครับเครื่องบริขารในกองกฐินเท่า นะครับเท่าก็ถือว่าหอยเพิ่น ผู้เพิ่นรวยเรือล้นเป็นเข้าคอยตาม เฮามีหน่อย เฮากะ เฮ็ดไปตามอัตภาพเฮา นะครับผู้ท่านพาไตร ผู้ท่านเงินตราปัจจัยต่างๆเนี่ยก็ถือว่า เฮาก็ได้อ่านรายชื่อมาประมาณจักสองอาทิตย์แล้วเนาะ รายชื่อผู้มากินมาทานเมื่อวานนี้มันมีแนวงาน แจ้งให้ทราบแล้วว่าคงบ่สามารถที่จะ คุณน้องพร้อมเด้อโอ้เลยสิน้อยใจได้อคุณน้อง คุณน้องก็กลับจากนอกแล้วล่ะนะครับมาอยู่โดยสมบูรณ์แล้วล่ะ นะครับ นี่ละหลาน ลูกเขยพญาจานะครับทีมงานคุณน้องเฮา นะครับ ชื่อเพิ่นว่าในบุตรเอ็ดจะตาเสียบตาเสียบเนาะมาแต่พุ่นละ เกาหลี นะครับ ไปบ้านไปอยู่ทั้งคุณโดนจนจะเป็นคนนอก บัดนี้ก็กลับมาประกอบสมาชีพอยู่บ้านเฮา นะครับขอบคุณหลายๆในโรงท่านเฮาในรอบสัปนี้หลังจากใส่บาตรแล้วเพิ่นก็จะเปิดโรงท่านให้พี่น้องแล้วล่ะ คุณพ่อธวัชชัยพระเลิศนะครับ เพิ่นก็เลยฝาก ฝากเขาว่าฝากดูแล นอกจากเป็นเจ้าภาพในงานบุญแล้วก็ยังดูแลเมื่อวานนี้เปิดมือนะครับ ผมก็ได้รับอานิสงส์ตรงนั้นนำ ยังพอท้องใหญ่ท้องป่านยังว่าแต่เรื่องเครื่องดื่มเดี๋ยว โอ้ยหมูได้กินน้ำนอกผมก็เลยแพ้ได้แล้วนี่แหล้วเมื่อเช้าเพิ่นก็ดูแลทั้งทีมงานมาสามร้อยบาท แล้วก็ฝากดูแลแม่ครัวบัดจบงานเด้อบ่ให้กินเดี๋ยวนี้ นะครับ เออ หลังจากที่คุณอะล้างถ้วยล้างชามเสร็จจะไปจ่ายรางวัลเด้อพอตะวัดชัยเพิ่นเอารางวัลไว้ให้ ห้าร้อยบาทสำหรับแม่ครัวแล้วก็ สำหรับทีมงานนั่น อันผู้เมียนผู้เก็บเต้นผู้เด้อจังสิได้กินเนาะพ่อเอกเนาะ คันว่าสั่นโป่งไข่ก่อนยันบ่อยู่น้ำกัน นะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็มี ฝ่ายทำความสะอาดเฮาแต่เช้าเลยนะครับอันนี้ก็ขอชมเชยเด้อนะครับหลายๆท่าน การทำดีดีด้วยใจใช่อำนาจจะรู้ว่าเมื่อทำดีแล้วมีผล เสียสละทุ่มเทให้ด้วยใจตนจะมีผลตอบแทนแสนสุขใจไม่ทุกสิ่งถือว่าเฮ็ดงานความดีนะครับเฮ็ดบุญมันจะได้ความดีไปพอ อย่าไปปอลออย่าไปเฮ็ด เอาหน้าเอาตาแล้วกันร้อยหนี ยามเมียนเตียนโอ้ขอบริยูน้ำเด้อขอที่ฟ้าไปปลูกมัน เว้ารัดได้พดนะ ขอที่ฟ้าไปเกี่ยวเข่าเข่าค่อยแก่แล้วยังไง